ทุกคนดูนะใครจะบิดราคานะ อันนี้ได้มาจากป่าลึกนะหินแก้วแก้วป่งขามนะหินเขี้ยวแก้วป่งขามนะตัวท่านจะใส่อย่างนี้นะ อันนี้เอามาจากป่าเลยนะเอามาจากป่าเลยนะจะใส่อย่างนี้แบบเดียวกันกับที่ผมใส่นะแบบเดียวกันนะแบบเดียวกันกับที่ผมใส่นะแบบเดียวกันนะครับ เหล็กไหลพวกนี้จะงอกขึ้นมาใหญ่ได้นะถ้าหากคนที่บูชาไปสวดมนต์แล้วก็อันนี้นะใครบิดราคานะสูงสุดคนนั้นจะเป็นผู้ครอบครองไปนะเหล็กไหลเจ้าป่านะ เหล็กไหลอยู่ยงคงกระพันนะเรียกหวยเรียกทรัพย์นะ อันนี้กาฝากที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะกาฝากที่ดีต้องเป็นอย่างนี้นะต้องมีตากาฝากอย่างนี้นะเรียกหวยโดยเฉพาะเลยนะแล้วก็ลังเหล็กไหลเอาไว้ทำน้ำมนต์นะถ้าใครจะบิดราคาประมูลนะครับผมจะแถม สี่ก้อนนี้นะสี่ชิ้นนี้นะสี่ชิ้นวัตถุธาตุสี่ชิ้นนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะวัตถุธาตุสี่ชิ้นนะแถมกาฝากนะหินเขี้ยวแก้วหนุมานนะสี่ชิ้นนี้นะละ สี่ชิ้นนี้นะ ประมาณสี่ชิ้นอย่างนี้นะ สี่ชิ้นอย่างนี้นะใครจะบิดราคายังไงบิดได้นะ บิดได้นะเงินส่วนหนึ่งจะเข้าวัดพระวิหารอาจารย์นะบรณะพระวิหารนะ ครับสี่ชิ้นนะแต่ถ้าใครเช่าพระอย่างนี้นะจะได้5ชิ้นนะพระพ่อค้ามีแค่10องค์นะจะได้อย่างนี้นะ5ชิ้นใครบิดราคามาก็บิดนะเจอในป่านะเจอในป่านะก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะแม่งเมื่อกี้อะไรล่วงวะ ยังไม่ล่วงก็ประมาณนี้นะ แล้วก็อันนี้เหล็กไหลน้ำนะเหล็กไหลน้ำจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้คล้ายๆแบบพวกน้ำนะเหล็กไหลน้ำจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้ของสดเลยนะมาจากป่านะประมาณนี้นะ อันนี้เหล็กไหลน้ำนะเหล็กไหลน้ำจะเป็นอย่างนี้นะเหล็กไหลน้ำกับเหล็กไหลโพลนนี่สีจะต่างกันนะ เหล็กไหลน้ำ จะสีดำนะเหล็กไหลโพลนจะสี แดงนะเรามี3ก้อนนะเหล็กไหลโพลนนะหมดแล้วก็หมดเลยนะอันนี้ผมได้มาตอนที่ว่าผมไปฝึกสมาธิในป่านะส่วนขวานถุงเงินกระเป๋านะแบงค์ร้อย 199นะถ้าซื้อไปบูชาแล้วติดกระเป๋าใช้ไม่ได้เลยนะแบงค์พัน299นะถ้าใครชอบยังไงติดต่ออินบ็อกซ์ผมมานะเหล็กไหลน้ำนะเหล็กไหลปู่เจ้ามาสมิงเหล็กว่าหินเกี้ยวแก้วอนุมานนะฐานเหล็กไหลนะเรามีทุกอย่างนะในเครื่องเซ่นไหว้ผมนะ เหล็กไหลพวกนี้จะงอกขึ้นมาใหญ่ได้นะถ้าหากคนที่ผู้มีจิตศรัทธาสวดมนต์ไหว้ นั่งสมาธิแบบบุกุศลให้นะก็ประมาณนี้นะบ้านผมอยู่ป่านะใครสนใจยังไงก็อินบ็อกซ์มานะราคาบิดอยู่ที่0 บาทนะครับแล้วก็จะปิดทำการจะปิดการตลาดนะอยู่ที่4 ทุ่มนะอันนี้นะบรรยากาศรอบบ้านผมจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนนะก็ดูได้นะบ้านอยู่ป่าอยู่เขานะของที่ได้มาจากป่านะได้มาจากการที่ผมสวดมนต์นั่งสมาธิ